มันมากันแล้วครับเสี่ย
เคลียร์ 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 เคลียร์
เคลียร์
เจ๊เชิญค่ะ ขอบใจมาก
เจ๊เกี่ยวอะไร
ที่นี่ไม่ใช่เขตของเราไม่ต้องก็ได้
สวัสดีเจ ไม่ทราบว่ามาที่นี่มีธุระอะไร
ฉันว่าเสียน่าจะรู้นะว่าฉันมาที่นี่มีธุระอะไร
ไม่เอานะเจ๊เรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็ก
เสียใช้คำว่าเล็กเหรอ ในเมื่อลูกน้องของเสียผิดข้อตกลง
ๆเด็กมันไม่รู้เรื่องมันเป็นเด็กใหม่ แล้วฉันก็ทำโทษมันไปแล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันขอโทษเจ๊
มันจะมากไป แค่ขอโทษอะเหรอ มันไม่น้อยไปหน่อยเหรอเสีย
เอ้าเมื่อกี้เจ๊ยังบอกว่ามันมากไปอยู่เลย เอางี้เจ๊มาเหนื่อยๆนั่งก่อนแล้วกันกิ๊กก๊อกเก้าอี้
ขอบใจ
ของแมวน้ำไหม
ไม่ต้อง ฉันคงอยู่ที่นี่ไม่นาน เหม็นอับ
เอ้าถ้างั้นเจ๊จะว่าไงก็ ว่ามาเลย
ฉันอยากเห็นหน้าคนที่ข้ามเขตฉัน
<laughs> ได้ กิ้งก่า
ยิ้มทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ยิ้มครับ
แต่ฉันเห็นแกยิ้ม
ผมเป็นคนร่าเริง ยิ้มง่าย
ดี ถ้าอย่างนั้นมากราบขอโทษที่ตีนฉันสิ ฉันจะไม่เอาเรื่อง
เฮ้ยเจ๊ อย่างนี้มันเกินไปนะ เด็กมันไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้มันเรื่องเล็กๆนะ
เวลาหมามันไปนอกเขต มันจะดมก่อนว่ามีกลิ่นเยี่ยวของหมาตัวอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้ามี มันจะไม่เข้าไป นี่แม้กระทั่งหมา มันยังรู้เลยนะว่าเขตใครเป็นเขตใคร
ฉันไม่ใช่หมา แต่ถ้าเกิดว่าเจ๊เยี่ยวได้ทั่วเขตของเจ๊ฉันก็จะไม่ไปยุ่ง
เสีย ถ้าขนาดคนในแก๊งของเสียยังดูแลไม่ได้ เสียจะดูแลลูกสาวได้ยังไง
ลูกสาวฉัน ฉันดูแลได้
เสียอย่าลืมนะว่ามีข้อตกลงว่าถ้าเสียดูแลลูกสาวไม่ดี ฉันมีสิทธิ์ ทุกคนออกไปก่อน
เจ๊คะ
กัน เกียว พาทุกคนออกไปข้างนอก
ค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่ขอบใจกันบ้างเลยไง
โอ้โห ออกให้ทุกอย่างต้องให้ขอบใจอีกเหรอ เดี๋ยวแม่ยิงไส้แตกเลยมั้ง
โอ้โห คนเลยวะไม่มีน้ำใจเลย
มึงยังจะกล้าพูดอีกนะ
เออวันหลังเจอกันค่อยให้ก็ได้
เออ โอเค ไม่มีใครอยู่เลยว่ะ
เจ๊จะเอายังไงก็ว่ามา
ฉันอยากให้ลูกไปอยู่กับฉัน
ลูกต้องอยู่กับผม
คุณดูแลลูกไม่ได้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงที่จะบอกว่าผมเลี้ยงลูกไม่ได้
เรื่องนั้นไง
โอ้ยนั่นมันเรื่องเล็ก
ไม่
อีก5 ปี เธอจะเลือกเองว่าเธอจะอยู่กับใคร ถึงเวลานั้นค่อยว่ากัน
อ้าวพ่อแม่นัดกันก็ไม่บอกจะได้ลงมาคุยด้วย
มามาลูกมากอดหน่อย สบายดีนะลูกนะ เนี่ย รู้ไหมว่าแม่คิดถึงลูกมากจ้ะ
รู้ค่ะแม่
โตขึ้นแล้วอย่าลืมไปอยู่กับแม่นะจ๊ะ
กินข้าวยังลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนี่จะไปไหนอะเนี่ย
จะออกไปเดินเล่นค่ะ
อย่าลืมให้กล่องไปเป็นเพื่อนแล้วนะ
ได้ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ฉันจะเอาลูกไปอยู่กับฉันให้ได้
แล้วเจอกัน
เราเจอกัน